สวัสดีครับพบกับช่องป้านางนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม EP นี้ลุงเดียก็เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็บรรยายให้เสียงภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับป้านางไม่ว่างนะครับ ช่วยทำนู่นทำนี่นะครับผมเนาะ ในงานครัวบ้างงาน หลังบ้านนะครับผมเนาะลุงเดียก็เป็นคนถ่ายคลิปให้ป้านางนะครับ อย่าเบื่อกันนะครับ FC นี่ครับ พี่ผู้รับเหมานะครับ เอาเหล็ก แบบนะครับเหล็กมาตีผังนะครับผมเนาะตะกี้เอาเหล็กลงนะครับ นี่ ลุงเดียก็งงว่าเอาเหล็กมาทำอะไรนะครับ ผมนะก็เลยถามแกดู แกบอกว่าเหล็กดีกว่าไม้อีกครับผม เร็วกว่าด้วย แล้วก็ได้ยาวกว่าไม่คือไม่ต้องต่อครับผม ได้ยาวถึง6 เมตร กระจายคอนตีนี่แหละครับผมแกว่าง่ายแล้วก็เร็ว แล้วก็ทนทานกว่าไม้อีก <laughs> คือลุงเดียก็นึกภาพแต่ว่าไม้คอนตะปู อ๋อแกว่าเหมือนกัน แต่เปลี่ยนเป็นใจเหล็กกับใจคอนใจตะปูเหมือนกัน สุดยอดครับ เราก็นึกภาพไม่ออกนะครับ ก็เลยถามเนาะ ว่าเอาเหล็กมาทำไมเลย อ๋อเหล็กกลอง ทีนี้เข้าใจครับผม นี่ อันนี้งานฉาบก็เต็มหน้าเลยนะครับกำลังขึ้นปูนนะครับได้ลอดแนวเลยนะครับ ถึงวันนี้ก็น่าจะเสร็จครับผม อาจจะเลื่อมๆไปบ่ายโมงสักนิดครับ กำลังขึ้นปูนนะครับ นี่เที่ยงแล้วนะครับ แต่ยังไม่พักนะครับผมนะเพราะงานฉาบ ก็ต้องขึ้นให้เสร็จครับ พอมันขึ้นถึงอาทิ้งไว้ ก่อนมาขึ้นไม่นี่มันไม่ได้ครับ ไม่อันปูนแห้งดีนี่เรียบร้อยครับ ก็เหนื่อยกันสักนิดครับแล้วก็น้ำพ่นด้วยนะครับ แล้วก็ บริเวณบ้านก็เป็นขี้ตมขี้โคลนนะ มันก็ต้องทำใจนิดนึงครับ เหนื่อยกันสักนิดหน้าฝน นี่ เต็มแล้วนะครับ ปูนขึ้นไปแต่ก็ ยังมีแตงตรงในหลุมดอนตรงในหน่อย ปูนหน่อยไปไร่ไปก็ แตงหลายขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทีนี้เต็มแล้วก็จะจ่ายสามเหลี่ยมนะครับปาด แล้วก็จักเส้นครับผมเมื่อวานนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ เหลือแต่จักเส้นนะครับฝนมาครับก็เลยต้องเอาผ้าเต็น มาคลุมนะครับ นี่ครับ คลุมแล้วก็จักเส้นนะครับพอจะเสร็จนะ เกือบไปครับผม แต่ดีครับผมนะเขาเตรียมพร้อมนะครับ ยายถึงกันดีว่าตกนักจริงๆแบบ ตกไม่ แต่ถ้าตกแบบธรรมดาแบบตัวๆไปไม่นักนี่เอาอยู่กับผมก็มีแก้ปัญหาจะพอหน้าไว้เรียบร้อยนะแน่นอนครับ คือจากเส้นก็ปล่อยไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะไม่ใช่ว่าฝนตกเย็ดก่อนมาทำต่อเช้าไม่ได้นะครับผมนะ นี่ ก็คือต้องขึ้นลุยกันให้เสร็จนะครับผมนะ และนี่บานมินิซ้ำลั่งก็เริ่มแล้วนะครับก็ยังดีลงเดียวเปิดรั่วคลิปไปตะกี้นะครับผม พังเล็กมาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวพร้อมจะตีพังนะครับอาจจะชาบตัวนี้เสร็จแล้วก็ตอนเย็นอาจจะตีพังไว้ ไม่แน่หรือว่าอาจจะชาบในให้เสร็จก่อนตัวนั้นเดี๋ยวขออัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะ แต่ที่แน่ๆก็คือ พังมาแล้วนะครับผมเนาะ เตรียมพร้อมขึ้นมินิสามลังนะครับผมเนาะ นี่ครับผมแน่นอนมาแล้วแน่นอน ลุย นี่ครับผม น้องๆจังเหนื่อยกันสักนิดครับผม ดินต้มดินได้กระแจะน้ำข้างน้ำไรนะ น้ำพ้นครับ แต่ทุกคนก็ยันครับดู กายันทุกคนกับตามใจ หน้าพ้น นะครับผม อ๋อนี่เพิ่งรู้แล้วนะครับใจตัวนี้มันจะดีกว่า นี่ ใช่ตัวนี้มันจะดีกว่านะครับ FC เนาะ มันไม่เหมือนกับตัวนู้น เดี๋ยวเขาจะเป็นไม้มันจะดีกว่า ง่ายกว่าแต่ที่ไหนได้ครับผม แกว่าเล็กดีกว่าง่ายกว่าเสียโดยซ้ำเร็วกว่าด้วยแล้วก็ได้ ความยาวไปไม่ต้องต่อด้วย คอนตีปกตินะครับ เข้าใจกับผมดีนี่ เอากับผมเดี๋ยวให้ ก็ทำงานไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานบิวสักนิดหนึ่ง นี่ช่างไม้ชอบเหลือเกินครับผมถูๆขัดๆเป็นงานถนัด <laughs> เป็นงานที่ช่างถนัดมากๆ แต่ถ้าเป็นไปได้ไม่ถูดีกว่า <laughs> มันหนีไม่พ้น ลูกพี่แกเนียบ <laughs> ไม่ปล่อยผ่าน นู่นครับลูกพี่ เมื่อวานลุงเดียบอกว่าช่างมันเล็กๆน้อยๆพอเอกคงจะไม่ว่าแต่ลูกพี่ไม่ปล่อยผ่านครับนี่แกว่าฟันลงฟันเหลือยอะไรนิดๆน้อยๆก็ต้องคัดครับ น่ารักครับ น่ารักมากๆ แต่มืออาชีพมือโปรเขาต้องทำแบบนี้ครับผมเล็กๆน้อยๆไม่ปล่อยผ่าน นี่ฝุ่นครับผม โอเคนะครับอัปเดตนะครับผมวันนี้ช่างก็เริ่มทยอยกันพักตรงพักเที่ยงนะครับผมนะ เดตเที่ยงนะครับเดี๋ยวหลังจากพักเที่ยงเราได้ดูอีกทีนะครับผมนะอัปเดตความคืบหน้านะครับ นี่ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากติดตามช่องป้านางด้วยนะครับบ้านนางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ป้าวัน ลุงเดียบ่าวโทนนะครับผมเนาะ นี่ร้อนเหลือเกินครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม นี่ป้านางไม่ว่างนะครับนี่เนี่ยนะครับพอตอนบ่าย เนี่ยตอนบ่ายจะอยู่ทรงลักษณะนี้ครับ น่ากลัวครับตอนบ่าย งานภายในไม่มีปัญหานะครับผมแต่งานภายนอกนี่แหละครับ อันตราย ตามตาจะขึ้นเมฆก้อนดำๆมาอีกแล้วครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม